ว่าฮีนอนปีดักไฟ แค่รู้ว่าฮีนอนปีดักไฟ มันตื่นมันก็เล่น เก่งจังเลยจะหมดแล้วจะหมดแล้วอ้ำมัมมัมอ้ำมัมมัม อืมเก่งจังเลยอ่ะ หลับแล้ว เล่นไปเล่นมาก็หลับ ทิมเห็ดแล้ว
เชื่อแล้วให้เราต้องค่าเสีย
จ้า นะคะไอหิมอยู่ในรถเนาะเพราะว่าให้หิมลงไปเขียนเอกสารท่าเนาะเพราะว่าคันห้องลงไปน้องก็เขียนเขียนเอกสารบ่เป็นอ่าขึ้นไปทางเทิงเลย
เอ้ย
กินน้ำก่อน
กินน้ำกันเหรอ
ไอพี่มา
เจ้ย สวัสดีจ้าน้องไอริน
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีตอนเช้าจ้า
สบายดีสวัสดีจ้าเนาะ
ตื่นเช้า
วันนี้น้องไอรินก็จะมากินข้าวอ่ะ
หากตื่นครับคุณแม่ก็เลยว่าเอาให้กินน้ำรองคอก่อนจะได้กินข้าวนะครับ
อ่าเอามั่มๆก่อน
นี่มื้อนี้เตรียมข้าวมาให้ครับผม เป็นมื้อที่สองนะครับของการกินซีรีแลกครับผมซีรีแลกน้องไอริน
อืมมาดูน้ำ
แม่เพิ่นชงซีรีแลกไว้ให้บ่หลายนะครับนิดนึง
สองสอง
สองช้อน
นี่มัมมัม
กินข้าวครั้งที่สองเมื่อวานก็กินแต่ว่าไปไทยเนาะเพราะว่าเมื่อวานข้าไปตัดหญ้า
อ่า
ให้กินให้ดูหน่อยครับ
อ้ำก่อน ให้อ้ำอ้ำให้ดูก่อน
อ้ำ เห็นพอเลยอยากเล่นได้บัดนี้
เมื่อวานนี้ป้อนเขาเดียวเบิดอ้ายนั่นนำมาตบมือให้อ้ำอ้ำมัมมัมอ้ำอ้ำมัมมัม เหมือนบังกอง
แม่เพิ่นเอาน้ำต้มสุก น้ำต้มสุกนะครับเป็นชงซีรีแลก สูตรอ่า ไอ้แครอทเนาะ
จ้ะ
แครอทกับไอ้นั่น
มัม
มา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 
มัมอ้ำอ้ำมัมมัม
อ๋อไปเห็นกล่องคนบ่กินเดี๋ยวผมไปลอยท้ายข้างหลังครับลอยท้ายข้างหลังก่อนั
ม มจ้า
ไปลอยท้ายข้างหลังครับ
อ่ะมัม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 ตัวพี่แยมเลย
ลอยท้ายข้างหลังก่อนกัน
ตัวพี่แยมเลย สีไทยนะ อู้อู้อู้
หืม
อ่ะมัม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 อายบุยุเมื่อวานนี้อายุกินโฉเลยอ่ะมัมมัมมัม เอ้ากลับแล้ว พี่มาส่งของพี่กลับแล้ว อืม
ถ่ายต่อหน้าบ่ได้
อืม
เพิ่นจะบ่กินข้าวครับต้องมารอถ่ายข้างหลัง
อื ม อ้ำอ้ำมัมมัมมัมอ้ำอร่อย
อืม คำที่สี่แล้ว
มัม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  อ่านอนนอนกินหรอกพานั่งกินหรอกกินไม่ได้ เนอะ
ตอนนี้กินมือมือละเทือนะครับ
มามามา
พุ่นละแปดเก้าเดือนก็จะกินมือละสองเทือครับผม
มามา
หกห้าเจ็ดเดือนนี่กินมือละเทือ
ต้ม ต้มบดให้กินเอานะลูกนะ ต้มข้าวใส่ฟักทองนะลูกนะอ่ะมามามา มามาไปดูอะโวคาโดมาไว้ให้ไอรินก่อนวันนี้อ่ะ ไอรินกินข้าวเลยไอรินต้องกินอะโวคาโดเสริมไปด้วย
เพิ่นสิเห็นเด้อ ลอยไทยเอานะครับไม่หันหาแล้ว น้ำกระหลุด
อืม
น้ำก็เป็นแบบหลอดดูดนะครับ
อืม มามามา แค่เออเฮนอนปีหลักไป แค่เออเฮนอนปีหลักไป มันกินไปเล่น เก่งจังเลยจะหมดแล้วจะหมดแล้วอ้ำมัมมัมอ้ำมัมมัม อืมเก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลย
เอา <laughs> อันนี้กล้องอีกนะ อืมมาหน่อยเอ้ย
มาเลยเป็นมาเลยเป็นน่ากิน
อืม สบายดีสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับสองสาวกำลังป้อนข้าวกันอยู่ ผมก็จะไปเตรียม เอ่อทำความสะอาดรถทาเนาะ เก็บรถข้างในทา รอสองสาวกินข้าวแล้วก็อาบน้ำให้กันครับผม มาเมียนรถทำความสะอาดทาก่อน อยากหกจักหน่อยครับรถหากระล่างแหละแต่ว่าอยากหกจักหน่อยเนาะ เก็บออก เตรียมตัวไปต่อหม้อจังหวัดครับ ไปต่อวีซ่าให้น้องหง นะ ก่อนจะไปก็ตรวจเช็คเบิ่งเอกสารอีกรอบหนึงกันครับผม ว่าเอกสารอันใดขาดเกินขาดเหลือบ่ จะได้เอ่อ บ่ได้เสียเที่ยวเนาะ ตรวจดูเอกสารก่อน มาเบิ่งนำกันครับว่ามีเอกสารหยังแหน่เนาะ เอาแบบ ชัดเจนเลยนะครับอันใดที่บ่สามารถเปิดเผยได้ผมก็จะเซ็นเซอร์ไปเนาะเอาสติกเกอร์ปิดไว้ นะครับแผนที่ รูปหน้าบ้าน ในบ้าน ในทะเบียนสมรส <coughs> ครสอง อันต่อไปนี่จะเป็นครสอง แล้วก็ สูติบัตรน้องไอรินนะครับ เอกสารด้านหลังนี่ผมจะเซ็นเซอร์ไว้หมดเลยนะครับ หน้าพาสปอร์ตน้องหงเนาะ หน้าวีซ่า หน้าประทับตาล่าสุดครับ สำเนาสามีหรือว่าตัวผมเองนี่แหละ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาของเจ้าบ้านเป็นชื่อของพ่อนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้าน ประมาณนี้ครับ นี่อยู่บอกกี่อย่างเนาะ ขาดเรือยังกะคอยจะไปหาเจ้าหน้าที่ตมเพิ่นก็จะชี้แจงเพิ่มอยู่นะครับผม แต่ที่สำคัญเลยขาดไปเลยครับนี่รูปไทยน้องหงเนาะบ่รู้ว่าผมบอกไปไปแต่ว่าให้เบิ่งอีกเที่ยนึง อ่า โอเค เตรียมเรียบร้อยอ่าแล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งครับผมลืมบอกก็คือ อ่าทะเบียนบ้านน้องไอรินเนาะ ยังขาดอยู่เดี๋ยวจะได้ไปเอามาถ่ายเอกสารครับ แล้วก็พาสปอร์ตตัวจริงของน้องหงเนาะลืมข้าวบอกไปน้ำกัน โอเคครับ ไปจังไดกะ ถ้าสองสาวอาบน้ำเฮ็ดหยังแล้วเนาะ ค่อยจะพากันมาขึ้นรถครับเดี๋ยวพอกันตอนขึ้นรถอีกเที่ยนึงครับผม เอกสารเตรียมต่อวีซ่าครับนี่ประมาณนี้แหละ
จ้าเอ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ ไอรินพร้อมแล้วค่ะ ไอรินรอป๊าป๊าใช่ไหม ผู้โดยสารน้อยพร้อมแล้วจ้า รอแค่โชเฟอร์มาขับรถใช่ไหม ไอรินจะไปทำธุระกับแม่วันนี้น่ะไปกับแม่กับพ่อ อู้ ใส่ชุดอะไรเนาะวันนี้จะชุดกระโปรงเหรอคะ อ่ะร้องเพลงก่อนจะออกจากบ้านร้องเพลงก่อน จับปูดำขยำปูนาจับปูดำขยำปูนา
มาแล้ว
จับปูมาคว้าปูทะเล
พร้อมหรือยัง
สนุกจริงเอ่ยเย้
เออ
ยนอนปีพร้อมแล้ว
อารมณ์ดีจังเลยพอไปเอามาให้
ไม่ต้องรีบนะ
ช้าช้า
ขับช้าๆนะคะ ใช่ไหมคะ เอ้ยขับรถดีๆนะคะ
ได้ออกเดินทางได้
บอกโชเฟอร์ขับรถดีๆผู้โดยสารน้อยจะนอน
มาไปนำทางได้หรอเด้อ
แม่จะปั๊มนมก่อนเด้อลองปั๊มน้อยๆก็เลยให้กินไว้ไล่จะกินบ่ ไปทางสะพานบ่
จ้ะ
ได้ ออกเดินทางกันเลย <laughs> พร้อมแล้วไป ออกเดินทางกันเลย ป้าป้าขับรถอยู่ข้างหน้า
ไปครับเดินทางไปตมจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ ต่อวีซ่าติดตามสามีให้น้องหง
โดยสารสองคน
อืมใจชุดสวย
ป้าขับรถ ไป รถก่อนเนาะ นี่แม่ปั๊มนมแล้วแล้ว เป็นฟองไหม
อืม ว่าอากาศ
เพราะว่ามันแห้ง ปั๊มเสร็จแล้วว่าว่าจะกินขวดนี้บอเอามาสองขวดอยู่
อ่ะ
ขวดนี้เป็นขวดปั๊ม ลองคิดใส่ขวดนั้นเบิ้ง
ก็ให้ดู หวดเบิ่งเนาะ
จ้ะ มาเดี๋ยวจะลองให้ดินดูดเบิ้งเนาะ เอามาไหม นมล้วนๆเลย ปั๊มแป๊บเดียว ปั๊มแป๊บเดียวได้จนจะอ่อนนี่ ได้หกอ่อน ปั๊มแป๊บเดียว
อืม
เพราะว่าน้ำนมมันอีลาบอลได้กินนะมาซาโอ้จะจับเองเลยเหรอ ไม่อาไม่จับตรงนั้น ไม่จับตรงนั้นเขาจับขวดตรงนี้ อ่ะ โอ้จะจับกินเองเลย เก่งเหรอวะนั่นน่ะ ยิ้ม
กินแล้ว
กัดก็กัดกัดกัดเดี๋ยวแม่เอาเบาะลงอีกอันเบาะลงอีกจักหน่อยกันเนาะ อ่ะมามา มาเอา
อืม ถ้านอนนะค่อยจะเอา
ตั้งแต่เสาดูดขวดมาเฮือนนี่เฮือนแรกเลยนี่
อืม
อ่า เอา เอาเป็นยังไงบ้าง เอา เปลี่ยนใส่ขวดใหม่เนาะ
ปวดใจปวดบ่
ขวดเนี่ยมันหูยอัน มันเป็นขวดปั๊มมันก็เลยแบบบดูดกระไหลเห็นไหม
จ้ะ
เอาใส่ของพี่เจนเอา
เดี๋ยวขอไปเบิ่ง
จ้ะอืม มามามา อืม เหียนดูดใหม่ เอามาดูดแต่เต้าแม่ไม่ได้ดูดขวดจะคือ
ซึ่งว่าดูแบบซ้ายหลอดก็ยังอันอยู่เฮือน
ดูดเป็นกัดไว้อันนี้
ใช่น้ำ อืม
เอาเงือกงำไว้เบิด บ่ดูดดูดบ่ดูดคือตอนยังน้อยแล้วเด้ หมุนดูดบ่ทันได้เป็นเลย
แบบซ้ายสิดูดง่ายกว่ากันบ่
อันสายก็ยังบักหลายอยู่หันเอาสายบอนปุ่มซะแล้วก็แล้วแบบสายก็หลาย
เออ
อื้อ เอ๊ะ อยู่เหือนดูยิมซักมาเลย อ่าคนดูดยังไม่เป็นต้องอุ้มดูดถึงจะได้ อ่ะยาอีลาสมัครพอกันนะลูกเนาะ
บอกก่อนบอกก่อน
ทานยากคักๆกันยีดูดอยู่นั่นแหละ เพราะว่าหาเอากินข้าวมา
ครับ
อ่ะปิดไว้ก่อน อ่ะ ยีราฟเอาผ้าออกลมมันร้อน ร้อนเหรอลูกตัวทำไมร้อนจัง มามามา อย่าอุ่นอะพอใจร้ายได้ขวดนมหัวฮ่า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  ฮ่าฮ่า
มีหัวนมเลย
พอใจร้ายได้ขวดนมน่ะ พอใจร้าย พอใจมากเลยค่ะแม่จ๋าโอ้ ได้ขวดนมแล้วไม่รู้ว่าจะกินไหม โอ้จังไหนจังเป็นจังสันนะขวดนมไม่หัวฮ่าฮ่า ไม่ง้อแม่แล้วมีขวดแล้วนะใช่ไหม ใช่ไหม อยู่กับใครก็ไม่อยู่ขนาดนั้นแน่ อยู่กับยาก็ให้หาแต่แม่ยาว่าบ่เอาละล่ะพูดกับว่าบ่เอาละ
ยอมทุกคน
ยอมเลยเอาไปก็สงสารหลานมาเด้อ ต่อไปก็จะไปอยู่นำไอ้นั่นป้าแล้วบ่อยากมาหาแม่บัดนั้น
อืม
เออจับไว้ ขวดจวยจวยไหมคะ นี่มีรูปจีราฟด้วยโอ้บ่เอาดอกบ่เอาดอกหวงไอ้ โอ้แม่บ่เอาแม่บ่เอา โอ้ของหนู จ๋าของโอ้ยไม่เอากันเอากันเอากันนะเอากันเอากัน เอาแล้วนะอ่ะของหนู โอ้ของหนู กำลังขึ้นสะพาน
อีกไกลอยู่กันอาจจะน่าจะเกินหนึ่งอยู่นะ
อ่า เดี๋ยวให้ป้าป้าจับให้ดูเนาะ อ่า
นี่กำลังจะขึ้นสะพานครับสะพานเทพสุดา ข้ามจากอำเภอหนองกรุงศรีไปฝั่งสหสคัญครับแล้วก็ค่อยเล่นเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์เนาะ อยู่สะพานคือเก่าคือเดิมครับ สะพานข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
นี่คือเอาแล้วประกัน
ไหนเนี่ย แบงเล่นซื้อ
โอ้ยขวดนมกันจับไป ขวดสวยเหรอลูก หลับแล้ว เล่นไปเล่นมาก็หลับ
อืม
ทิมเห็ดแล้ว
เจอแล้วให้เราต้องคาดเสียง
ครั้งแรกของไอ้น้องไอรินขี่รถหลับคาคาสิ กินนมแล้วแล้วก็หลับ กินน้อยเดียวเพราะว่ากินข้าวมาอิ่มแล้ว
ผมมันจะเต่า
เอาออกมาดูเต้าแม่เนาะนมขวดปั๊มไว้เห็นบ่เนาะว่าปั๊มไว้บ่กินนี่ ยังคือเก่าอยู่บ่กินบ่ยอมกินให้ก็เลยได้เอาออกมา เอาออกมากินนมแม่แล้วก็ เอาเข้าไปเล่นคาซิหยอกแม่ ออดออดออดแล้วก็หลับ โอ้ยโกนพร้อม
อืม มันนิ่มแน่คาสี
ท่านอนหรือว่าเอียงน่ะคือพ่อเบิดเก็บเอาเบิดท่านอนยามเมื่อคืนนะฮงว่าเบิ่งเบิ่งลูกนอนกะท่านี้พ่อนอนกะท่านี้ ทีแรกก็นอนดีๆเดี๋ยวพ่อก็ได้เอาไปมานอนท่าลูกปั๊บ
คุณแบบ น่าสบาย
ปานนั้นว่าสิได้อันฮง ไอรินคือนอนจังสิได้ว่าซั่น ถ้าหลับไป อ่ะอันตื่นมาเนาะ หงน่ะลากถ่ายรูปเอาไว้แม่นบ่ถ่ายรูปอ้ายเอาไว้ หงก็มาหาอ้ายคืนว่าเมื่อคืนอ้ายคือนอนจังสิได้ว่าเบิ่งนะ <laughs> ตลกตลกพอลูกเพิ่น หลับแล้วหิมเห็นอะ
อืม
เพราะว่า
ว่าแล้วมีเสียงอะไรก็ไม่
มันมีเสียงกุ้งกิ้งกิ้ง
เสียงกล้องนะครับ
<laughs> โอ้ ป้าป้าดีใจยิ้มบ่หุบเลยลูกหลับอยู่คาร์ซีทไง
ขับรถนะครับใส่แว่นตาตัดแสงพร้อมเด้เหลี่ยมตาแห้งรถกระจกรถทั้งคันข้างหน้ามันสะท้อนมากนะครับ ก็เลยซื้อแว่นตาตัดแสงมาใส่นำ
โทรศัพท์ของอีก
จะอยู่ตรงนั้น เห็นไหม อย่าสิครับรถได้ง่ายก็บ่ปวดตานะครับผม มีแว่นกรองแสงตัดแสงมาใส่
อยู่กระเป๋าบ่
อ๋อนี่ว่างอยู่ใต้เอกสาร
ถ่ายรูปเอาอีลาไว้ก่อนนะ
จ้ะ อ่า ขับรถก่อน หาเทือกล้องนะ
จ้ะ <laughs> ดีใจหลายเห็นลูกนอนหลับอยู่ค่ะสิ อืม จ้ะเอาไว้พอกันอีกแค่นึงตอนฮอดตมเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันว่าอีลาสิหลับได้โดนส่ำใดเนาะ <laughs> ดีใจนะลูกหลับให้ เพราะว่าปกติน้องของก่อยจะเป็นชั่วโมงเลยหาลังเทือ <laughs> อันนี้นอนแบบสบายค่ะ นี่ถึงตมแล้ว
ตั้งตื่นอยู่บ่คนหน่อย
ตัวเล็กยังหลับปุ๋ยเลยทำยังไงดีทีนี้
สิบเอ็ดโมงพอดีมาฮอด
นอนสามสิบนาทีแล้ว
มาสามสิบอยู่บ่
เอานอนแต่สิบโมงครึ่ง
โอ้
สามสิบนาทีกว่าแล้วเฮ็ดจั่งใดดีบัดนี้
แม่สิบ่ได้ลงไปยื่นเอกสารคนเดียวบ่น้อ
ลูกบ่ทันตื่น
อืมพ่อก็อยู่นำลูกตัวบัดนี้ แม่ลงไปยื่นเอกสารคนเดียว
ลูกบ่ทันได้ตื่นทีนี้นะแม่ต้องได้ไปลงคนเดียวว่าบัดนี้
จังว่า
สิปลุกก็บ่บ่อยากปลุกลูกนอน แม่ต้องขึ้นไปก่อนบ่
ข้างหน้าคือแคบแต่ประเด็นอีหยังเนาะ
เอกสารพัดแล้วเบิดบ่นี่ เพิ่นสิปรับปรุงเลยบ่
แล้ว น่าจะปรับปรุง
ปกตินอนอยู่อุ้มแม่เนาะก็สิบ่ได้นอนดนวันนี้อันนี้มันสบายเพราะว่านม นอนอยู่มือแม่กับเวลารถเต้นรถโยกมันก็โยกนำเนาะ
จ้ะ
หลับปุ๋ยอยู่เลย อ่ะนอนเลยลูก เพราะว่าเด็กน้อยกินข้าวแล้วก็สิเปลี่ยนนิสัย ก็สิอยู่ท้องกว่ากัน
หาหม้องจอดรถก่อน
รถหลายแท้ก็ค่อยวนหาเอาได้ครับเด้อ
ครับผม
รถหลายครับมัน
ครับครับ
มันก็ต้องนำออกมาทางในบุญละ
ครับ
บาย
รถเขาไม่บอกอาจจะถอยดากเขาจอดเอาเพราะว่าทางนี้เต็มแน่นอน
ข้างหน้าบ่มีเลยบ่
ว่าอาจว่ามีหรอกอาจจะถอยดากเขาจอดข้างหลังเขานี่
จ้ะ รถหลายแฮงมื้อนี้
นี่มีหม้องจอดอยู่
แต่ว่าไกล
จักหน่อยเพราะว่า จั่งใดล่ะมันได้แต่มันก็ไกลคือเก่านี่
จ้ะ คันได้สิออก
จอดนี่ก็ปลอดภัยแล้ว จอดนำมุมโค้งบ่ปานใดเพราะว่ารถโค้งดู๋มันอันตรายเผื่อเขามาเฉี่ยวมาชนเราจอดมุมที่บ่มีหยังอยู่นี่ล่ะปลอดภัยที่สุดละ
มาน้อยอีแม่หลับ
เดี๋ยวนั่งท่าจักคราวครับถ้าน้องไอรินตื่นเนาะ จะตื่นให้บ่ บ่ตื่นก็นั่งเล่นท้ายนี่แหละ คันเพิ่นพักเที่ยงเราก็ไปกินข้าวก่อน <laughs> ไม่ใช่ปัญหา
ยังสามสี่สิบนาทีอยู่
จ้ะ
ไปยื่นเอกสารไว้ก่อน
นี่ครับตม.จังหวัดกาฬสินธุ์
ให้ป๊าป๊าลงไปก่อน
จ้ะ เปิดแง้มกระจกรถไปให้แล้ว
จ้ะ ป๊าป๊าลงไปจ้ะ
ไปเข้ามาได้
มาพ่อปิดประตูก็ยังบ่ตื่น พวกมานอนหลับดี เอ้ยมาหน่อย อ่า นะคะไอหิมอยู่ในรถเนาะเพราะว่าให้หิมลงไปเขียนเอกสารท่าเนาะเพราะว่าคันห้องลงไปน้องก็เขียนเขียนเอกสารบ่เป็น เขียนภาษาไทยบ่บ่เป็นเนาะเพราะว่าเขียนเป็นก็ที่อ่านอ่านบ่ออกอ่านออกแต่เจ้าของ <laughs> ก็เลยให้หิมไปเขียนเอกสารให้น้องหงก่อนเนาะเพราะยามสแกนใบหน้าคันลูกบ่ตื่นน้องหงก็จั่งสิลงไปเนาะให้หิมไปเฮ็ดเรื่องให้แล้วก่อน เฝ้าอีลานอน รับด่วนเพิ่นสบาย เดี๋ยวถ้าฟังอาทีมนอนเดี๋ยวอาทีมจะโทรมา เอา ตื่นแล้วเหรอลูก ตื่นตอนไหนนี่ <laughs> โอ้ยแม่เบิ่งอีลาอยู่ อืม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 ป๊าป๊าลงไปก่อนเราแล้ว เพราะว่าหนูนอนเพิ่งตื่น เดี๋ยวค่อยโทรหาป๊าเนาะ ป๊าลินตื่นแล้วนะ เดี๋ยวพี่โทรหาป๊าก่อน โอ้ยปวดอื้อเหรอลูก โทรหาป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊า
นะ เดี๋ยวถ่ายเอกสารอยู่
อืม
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
อืม
ถ่ายเอกสารก่อน
เดี๋ยวป๊ามานะ ป๊าหาเอกสารอยู่เนาะ
แค่นี้แหละ
โอ้มันปวดถ่าย คุยคนที่ให้ในแม่นอีหลี ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊ามาแล้ว เอ้า
จ้าเอ
ป๊าป๊ามาแล้ว
เปลี่ยนเร็วจังเลย
ป๊าป๊ามาแล้วค่ะ ป๊าป๊าไปแป๊บเดียวหนูก็ตื่นเลยป๊าป๊าหนูปวดอื้ออย่างมากเลย
เสร็จยังล่ะ
ยังหนูอืดอยู่อันเบงอ่ะอืดแม่บ่อยากอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอีลาจิสุด อืดมึงนาเบงชี อ่าเดี๋ยวเอาไอ้ดินอืดก่อน ชึบมา บล่นคือตอนยังน้อยแล้ว <laughs> ตอนน้อยนี่ล่นเอาออกน้อยๆนะ
ไปเลยปะ
อืด แฮ่แฮ่แฮ่หัวตึง เอาไปด้วย
หืม
เออว่าสันบอกให้พ่อเอาไว้กันได้ หัวสัน
สั่งมาเลยเลย มาขึ้นมา เออ
ไป
ฟังเอกสารครับจริงๆมากนะ ประตู ก็มีลมเย็นๆอยู่
ฮ้อนเนาะ เอาขวดนมมานำอีลาก็ดีใจเอาขวดนมมาแต่ว่าบ่ดูด
<laughs> เพื่ออยากถือเลยว่าดูแบบไม่อยากถือเหรียญไม่ใช่
อ่ะ ไป
ต้อง
โอ้ซองแคบคัก แดดก็ฮ้อนฮ้อน
ไปขึ้นไปด้านบนเก้าไป
ป้าขึ้นไปข้างเทิงเลย
<laughs> ออกมานั่งรอข้างนอกก่อน คนหน่อยเสียงดังครับเลยพาออกมานั่งข้างนอก เอามาเอามือออกก่อน เฮ้ย หืม อยู่ในห้องคือทรงงอแงแต่เนาะ หืม เอา นี่นี่นี่ เอาให้ถืออยู่ให้ถืออยู่ เบิ่ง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 จะปล่อยยากล้องไปเบิ่ง อืม นี่ไง นี่ไง อืม ให้น้องของโยด้านในนะครับเพิ่งจะถ่ายรูปครอบครัวเสร็จถ่ายรูปสามคน อยู่นำเจ้าหน้าที่แหละครับ ก็เลยออกมานั่งเล่นข้างนอก น้องไอริน ตกใจคนเยอะ ตอนแรกก็เล่นดีๆอยู่เดินไปเล่นมาตกใจ ตกใจแล้วคะ ฟ้าขวดนมจะร่วง เสร็จแล้วครับ น้องไอรินไม่งองแงเลยวันนี้
มีหยอกอันมียายฝรั่งผู้นึงหยอกเพิ่นจนหัวแหดๆ
อืม
เพิ่นก็หยอกเพิ่นบ่หยอกก็บ่ได้เนาะจ้องจ้องจนเพิ่นได้หยอก
จ้องให้ยายหยอกยายฝรั่งทำ
มักคักบัดนี้
อืม
อันเด้มือไปหยอกเพิ่นพร้อม
ไอรินจ๋า
จ้าปะ
วันนี้ไม่งอแงเลย คนเก่งอีพ่ออีแม่เนี่ย
เปลี่ยนเพิร์สเสร็จแล้ว
เออ
จังไหนจังมากคนหลาย
ใช่ไหมหนูไม่งอแงเลย
เก่งจังเลยอ่ะ
จ้า
เก่งมากเลยลูก
ถ่ายรูปครอบครัวใส่วีซ่าเรียบร้อย
แต่ แต่แต่ละปีเนาะของไทยผู้เดียวแต่ว่าปีนี้ให้ครอบครัวเลย
แมน
พ่อแม่ลูกเลย อันนี้ไม่เล่นลูกให้ป๊าป๊าไว้ข้างหน้าก็ได้
เอามาไว้ข้างหน้ามา เอาไว้ข้างหน้ามาเอ๊บนี่เก็บของกัน ปั๊มนมให้คนหน่อยก็บ่กินครับเลย
เต็มขวดก็บ่กินทิ่มซื่อๆ
เลยมากินนมแม่ จากเต่าคือเก่า
มันน้ำนมบักหลาย
นมก็ยังยังคือเก่าครับ
แต่ว่าดีใจบักคักได้อุบได้กอดได้ก็ดีใจ
จ้ะ
จะนอนเหรอคะ กินนมก่อนลูกจะขึ้นฮาวจะขึ้นคลาสสิก
ไอรินจ๋า เออ
นี่นี่อ่าเดี๋ยวไอรินขอตัวกินนมก่อนนะคะ
ไป กินนมนอนแล้ว
เอกสารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะรอแค่ว่าฟังผล นัดฟังผลมังที่
สิบหก
สิบหก
เดือนหน้า
สิบหกเดือนหน้า
แต่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มันจะโทรแจ้งอีกเทื่อนึง
รอฟังผล อ่า คลิปนี้ อี พี นี้น้องไอรินก็ ขอจบคลิปเพียงนี้ละจ้าเอาไว้พอกันคลิปหน้า อี พี หน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องไอรินจ๋า
สวัสดีจ้าก่อนคนเก่งของแม่
สวัสดีจ้ากันเลยสวัสดีจ้าเอา
สวัสดีจ้าก่อนสนใจค่ะซิดจะไปนอน
หากินนมก่อนกินนมก่อนเข้าไปนอน
กินนมก่อนได้ไปนอนเนาะ
เดี๋ยวพอคลิปหน้าพี่นายครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
อามามา
เสร็จเรียบร้อยกับการต่อวีซ่าปีนี้รอแค่ฟังผล
ปีนี้ก็คือแต่ละปี
จ้ะแตกต่างกับทุกปีแป๊บนิดนึง
มามา